ขอโทษที่ต้องรบกวนให้มาด้วยนะคะ ไม่เป็นไร ฉันก็สนุกกับมันด้วย ว่าแต่เธอไม่เคยมาแถวนี้ใช่ไหม เมื่อไหร่ก็ได้ที่เธออยากออกมาที่นี่อีก ฉันไม่รังเกียจหรอกนะที่จะมากับเธอ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ มันมีบางสถานที่ที่ฉันกลัวจะไปคนเดียวค่ะ ได้โปรดเถอะค่ะ เอออืม นั่นคือของสำหรับกินคนเดียวสินะ ใช่ค่ะ ฉันรักในการกินนะคะ นั่นมันก็ นั่นมันบ้ามากกับจำนวนขนาดนั้น งั้นปกติเธอก็กินมากขนาดนี้สินะ ใช่แล้วค่ะ เข้าใจละ นี่คงจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงได้ใหญ่ในทุกๆทาง รุ่นพี่คะ เอ๊ะ อะ อะไรเหรอ มันมีที่ที่หนึ่งที่ฉันอยากจะไปวันนี้ ถ้าไม่รังเกียจช่วยไปกับฉันได้ไหมคะ อ่า ได้เลย ทาคาโนะซังต้องการที่จะไปเที่ยวแบบเล็กๆและเธอก็บอกแบบนั้นอย่างจริงจัง บางทีนั่นอาจจะเป็นครั้งแรกของเธอ สงสัยพวกเราคงเข้ากันได้ดีขึ้นสักหน่อยละ ขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ เอ๊ะ กินเร็วเกินไปแล้ว เข้าใจละ เครปนี่เอง ใช่ค่ะ ฉันอยากจะลองทานเครปคู่นี้ดูนะคะ เอ๊ะ นั่นมันก็ คุณเคยซื้อกินแล้วกินทันทีแบบนี้แล้วเหรอ มันเป็นอย่างไรล่ะ ฉันอาศัยอยู่ที่ชนบทค่ะ ที่ที่ฉันอยู่ไม่มีพวกร้านขนมหวานนี่เลย ในทางกลับกัน ฉันมักจะดื่มชากับคุณย่าแทน นั่นอาจจะเป็นทางที่ดีก็ได้นะ ขอผมดูหน่อยครับ ผมขอเครปกล้วยช็อกโกแลตแล้วกันนะครับ ขอโทษนะคะ ฉันขอ ใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้นก็ได้ อืม อืม อ่ะ อ่ะ มันคือไก่ทอดใช่ไหมคะ เอ๊ะ นั่นมันไม่ใช่เครปแล้วนะ ขอโทษค่ะ ฉันแค่หิวมาก ถึงแม้ว่าเราจะมาที่นี่แล้ว และแม้ว่าเธอจะกินมื้อเที่ยงมากแล้ว แต่เธอก็ยังจะกินอีก ผู้หญิงคนนี้รักในการกินจริงๆ แต่เธอก็ไม่ควรไปร้านเครปเพื่อซื้อไก่ทอดนะ เธอทำเหมือนกับเป็นผู้ชายที่เพิ่งกลับมาจากทำกิจกรรมชมรมเลย อ่า อืม อืม อร่อยจังเลย รุ่นพี่คะ บางทีนี่อาจจะเป็นการซื้อแล้วกินเลย เขาพูดกันว่ามันน่าจะเอาลงอินสตาแกรมน่ะ เอ๊ะ มันคือการซื้อแล้วกินเลย ใช่ อินสตาแกรมอะไรสักอย่าง ใช่แหละ ช่างมันเถอะ รุ่นพี่คะ สักชิ้นไหมคะ ไม่เป็นไร ฉันกินแค่เครปก็พอ ขอบใจนะ ร้อนจัง ทาคาโนะซังจะสนุกกับมันจริงๆใช่ไหม ดูเหมือนว่ารสชาติจะถูกปากเธอนะ ขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ อย่างที่คิด เธอกินเร็วมาก ฉันน่าจะซื้อมันฝรั่งมาด้วย เอ๋ แล้วรุ่นพี่จะมาร้านเครปกับฉันอีกไหมคะ แน่นอนสิ ฉันหมายถึงฉันอยากลองกินเครปที่ฉันยังไม่เคยกินน่ะค่ะ นั่นสินะ ครั้งหน้าลองกินเครปสเต็กไก่เทอริยากิกันไหมคะ บวกกับไก่ทอดอีกหนึ่งรายการ ในท้ายที่สุดแม้ว่าเธอจะพูดเกี่ยวกับเครปแต่เธอก็ต้องการทั้งหมดอยู่ดี